โอ้ปลายังแต่ว่าบังวะ แม่ดับปืดปืด คือป้อแนวนี้ไหม โอ้โอ้โดนครับ สวัสดีครับพี่น้องผม มือนี้กับพ่อกันสายๆเติบครับพี่น้อง เข้าไม้หาเลาะยิ่งปลาให้เขาเลยพี่น้องเนี่ย นั่งแล้วเรียบร้อยพี่น้องเลยเป็นไม้ ต้นแจล่มครับนี่ กระแทกคือเขาแล้วครับ ล่มแห้งแห้งพี่น้องเลยหาหมองลบล่ม ล่มจะไหนมากระดอกกระเดีย ต้นแจต้นเดียว ล่มลงไปนี่พี่น้อง งามัน จุน้ำอยู่นี่ บ่รู้ว่าสิมีปลาบ่เด้อ บ่ทันได้ทางออกดีปานใดดอกเอามันหกๆจังซี่ล่ะเด้อก่อน ออกมาผู้เดียวคือเก่าล่ะครับ ส่วนพระเอกก็จักไปทางใดบุพี่น้องในซุมื้อนี้บ่เห็นดอก จักไปทางใดมาทางใด เพราะว่าช่วงนี้ก็เลยได้มาแต่ผู้เดียว เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งกันครับพี่น้องสิมีตัวบ่ ติดตามมันครับ ปลาคอปลาหยังคือแต่ว่าบังมา แม่ดำปื้อ ถือป้อแนวนี้ไหม โอ้โอ้โดนครับ ว่ามันบ่ถือ ของระบาด กระโดดคือปลาคอ ปลาคอนะ เฮ้ย แม่ม ง่าไม่บัด ง่าแก่พี่น้องเอ้ย อุ้ย โอ้ยขันบ่ข้างงานนี่ก็สิขึ้นง่ายๆเด้เนาะ นี่จะลงสิลงไปเอาไหน <laughs> จะหลุดบ่ บ่น่าจะหลุดนะ เอ๊ะ โอ้ย ข้างงามไหมพี่น้อง ไต่ไปหันได้ยี่หรอ อ้อมไปลงเท่านั้นแหละพี่น้อย ไปไปเดี๋ยว มัดไว้ก่อน เดี๋ยวอ้อมไปลงเท่านั้นพี่น้องไต่งามไหมไป โอ้ยพอถ้าปิดกล้องก็ขึ้นเลยเนาะ เปิดกล้องไม่เลยว่างั้น วิดปั๊บขึ้นปั๊บเลยเนาะ ว่าจบเดี๋ยวนี้ไหม <laughs> เสียวอยู่เด้พี่น้องเด้ หามันผ้าลง นี่ ไต่ไปนี่ละ นี่จะบึ้มลงเด้อ ใจเย็นๆเลย ดินแห้งแล้ว โอ้ย ฟันออกรถ นี่มดแดงเท่าไหร่ <laughs> งาไตพี่น้องเลย ทุลักทุเลจักหน่อย เออไตได้อยู่ อ่อนลงอ่อนลงสัตว์ <laughs> มันขึ้นอยู่ดิพี่น้องเลย อย่าป้าข่อยลงนะ โอ้ย เออ ข้ามไป ตกซะละหาจิเด้ ไม่ ไปจังไหนละบัด รถก็บ่ได้ปลด พันไว้เสียอยู่ ขึ้นไปจังไหน เพราะฉะนั้น ต้องปาดเลย นี่ ตัดขึ้นไปเลย อ้อมลงมา แป๊บเดียวพี่น้อง เอาเลยอ๋อ อย่าไปลงน้ำขึ้นเด้อ หลุดออกเลยเด้ ตัดเชือกเลยวะ พอจะว่าจบพี่น้อง ปิดกล้องปรับขึ้นรูๆมาแล้วเปิดต่ออีกเลย ฮะ หนึ่งเต็มพี่น้อง โลกลัวอยู่ ถึกหลังน้อยเดียว ว่ามันบ่โดนโอ้ย เอาไง เดี๋ยวขอเมียนก่อน ขอไม้ต่อเลยพี่น้อง มาพี่น้องมา มาลุ้นต่อมึง สิมีบ่ แต่เกายิงตัวเดียวเลี้ยวเลยเด้ บ่เคยเห็นอีกเด้ ปลดออกหอยไปแล้วพี่น้อง คุณครับ หอยอันตันไปคุณ หน้าที่หอยอุดตุนบังๆอยู่นี่ก็ฟันออกแล้วบอนฟันออกกองมาฟันไป ว่ามันบ่ถึงเนาะพี่น้องเลยถ้ามันดึงอีกมันเนี่ยฉีกขาดว่ะ คันคุ้มดึง เมื่อกี้มันทั้งหลังมันเหนียวซื่อๆเลย แต่มันฉีกขาดแล้ว มันอยู่เทิงงานพอดีนะคันมันอยู่เทิงที่จะดึงขึ้นได้อยู่เดียว ใครอยู่มันมีงาไตเปลวพี่น้อง ต้นมันล้มอยู่มันเนาะ ไตลงไป เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งไหมพี่น้องสีมีบ่ คันว่ามีก็หนีตัวแต่เก่า ติดตามครับ หังว่าแล้วพี่น้องเอ้ย ไปไม้ใดก็ได้ยิงแต่ตัวเดียว มันจะบ่เห็นอีกว่า ปลาปีนี้มันเป็นที่พี่น้อง หาที่ยิงแต่ละตัวก็ยังยาก พอเห็นอีกดอกพี่น้องเลย จะได้เตรียมเดียวอีกตามเคยนะครับ ไป พอแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย มือรุ่นค่อยว่ากันไหม ตัวเดียวก็ โอเคแล้วล่ะ เดี๋ยวสั่งให้เบิ่งพี่น้อง จะสั่งมาเลย ความก็ ตัว ห้ามเติบอยู่ โลหกพี่น้อง กิโลหกครับ <laughs> โลหกโลหกพี่น้อง ฮะ แต้มเดียวอีกคือเก่า ไปพี่น้อง เขาบ้านรถ มือหน้าก็จังว่ากันไหมเหมือนมดแดงที่จอดตัวนี้ ไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาสำเร็จครับเดี๋ยวคลิปหน้าก่อนไหม ไปเข้าบ้าน